ขั้นตอนต่อไปเจ้า หน่อไม้ของแม่อังก็แจ้ได้ 3 คืนแล้วเจ้า พอดีแม่อังจะเอา 2 คืน ทีนี้แม่อังบ่มีเวลาว่าง ตอนนี้ได้ 3 คืนแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็แม่อังก็จะมาปั้นน้ำออกเจ้า แล้วเฮาจะมาทำการขยำกั๋นเจ้า ขยำเกลือ หันก่อเจ้า เวลาเฮาแจ้ 2 คืนหรือ 3 คืนเนี่ย หน่อไม้เฮาจะขาวเจ้า หน่อไม้ขาวขาว บ่ต้องล้างน้ำเจ้า แค่ปั้นน้ำเก่าออกก็พอ เอาน้ำเก่าออกหื้อหมดก็ปอเจ้า เจ้า แล้วเฮาจะมาขยำเกลือกั๋นเจ้า ไปตวยผ่อกั๋นเจ้า เกลือมันเป๋นเม็ดเจ้า มันจะขยำยากหน่อย แม่อังจะตำเกลือก่อนเจ้า ประมาณเอาเจ้า เพราะใส่นักเดี๋ยวมันจะเก็มไป พอละเจ้า ใส่แค่นี้พอก่อน ใส่ไปชิมไปเจ้า เดี๋ยวเราจะมาทำก๋านขยำกั๋นละเจ้า เรามาขยำกั๋นเลย คลุกเกลือหื้อทั่วก่อน แนะนำหื้อใส่กะละมังนะเจ้า ขยำ ถ้าเฮาบ่มีเวลาว่างยัดขวดเตื้อ เฮาก็เอาคากะละมังไว้ก่อนเจ้า มันจะได้บ่กัด กะละมังพลาสติกนี่เจ้า อะหยังตี้เป๋นพลาสติกมันเป๋นหยังเจ้า เอาใส่หม้อ ถ้าขำไว้เมินมันจะกัดหม้อเฮารั่วเจ้า ถ้ามันทั้งเค็มทั้งเปรี้ยวเนาะ มันจะกัดก่อนไอ้สังกะสีเจ้า แม่อังจะชิมผ่อก่อนเจ้า เค็มได้ตี้แล้วเจ้า ใส่เค็มจ๋นเกินไปเดี๋ยวมันจะบ่เปรี้ยว เติมน้ำไปเจ้า เอาหื้อมันท่วมหน่อไม้เจ้า เติมน้ำลงไปให้มันท่วมหน่อไม้ เดี๋ยวไปเอาน้ำมาเติมก่อนนะคะ เติมน้ำลงไปค่ะ เวลาเราใส่ขวดน้ำท่วมหน่อไม้แล้วมันจะไม่ดำ มันจะบ่ดำเจ้า ก่ำลังพอดี ขลุกขลิกขลุกขลิกพอดี เดี๋ยวเวลาเรากดไป เติมอีกหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการชิม ชิมก่อนนะคะ ถ้าใผบ่ชอบส้มเจ้า ต๋อนนี้ก็แก๋งได้เลย เพราะแช่น้ำไว้ 3 คืนมันก็เปรี้ยว ออกเปรี้ยวอยู่แล้วเจ้า เราจะมาทำการชิมกันก่อน กำลังเปรี้ยวอร่อยเลย ความเค็ม เค็มพอดีค่ะ เค็มพอดี อย่าเอาเค็มจัดมาก เอาเค็มพอดีพอดีเจ้า แค่นี้นะคะ เดี๋ยวไปตามต่อ แม่อังยัดใส่ขวดเจ้า ต๋อนนี้เราจะมาทำก๋านยัดใส่ขวดกั๋นเลยนะเจ้า มาตวยผ่อแม่อังกั๋นแล้วเจ้าเนาะ แม่อังจะยัดใส่ขวดเจ้า ใจ๋เย็นๆ เจ้า บ่ต้องใจ๋ฮ้อน ก่อนจะเอาขวดมาใส่ก็ต้องล้างหื้อสะอาดก่อนนะเจ้า เพราะว่าเดี๋ยวหน่อไม้เฮามันจะเสียเจ้า เจ้า ประมาณนี้เจ้า พอดีเฮาใส่น้ำปุ๊บ ใส่อีกนิด ดีเฮาใส่น้ำปุ๊บ หื้อมันท่วมพอดีเจ้า ประมาณนี้ ลองเอาน้ำใส่เข้ากั๋นเจ้า ใจ๊แก้วพลาสติกจะดีกว่าเจ้า จะได้ไวเจ้า ประมาณนี้นะคะ เอาฝามาปิดเลยค่ะ เช็ดปากขวดให้สะอาดก่อนนะคะ เจ้า เจ้า เดี๋ยวเฮาก็จะลอกพลาสติกนี่ออกเจ้า เจ้า ได้หนึ่งขวดนะเจ้า เดี๋ยวมาผ่อกั๋นต่อเจ้า แค่นี้ก่อนนะคะ แค่นี้ก่อนนะเจ้า FC ทุกท่าน เดี๋ยวแม่อังจะมาสรุปหื้อผ่อว่า แม่อังได้เต้าใดเจ้า ฝากกดไลก์กดแชร์หื้อแม่อังจิมนะเจ้าเนาะ สวัสดีเจ้า ปิดหื้อแน่นๆ เลยเจ้า ห้ามหื้อลมเข้า ถ้าลมบ่เข้าขวดบ่ฮั่วก็บ่เน่าเจ้า เก็บได้เกินปี๋เลยเจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า 3 6 9 10 11 12 13 14 15 ขวดเจ้า เจ้า แม่อังก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามหื้อแม่อังจิมเน่อเจ้า สวัสดีเจ้า